เดี๋ยวมันเปรี้ยวมากกว่า เออ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอย Family นะคะ อ่า วันนี้เรามาตัดหญ้านะคะ อยู่ที่แปลงของพี่บัว พี่บัวขาวนะคะ อยู่ที่ป่านะคะ ที่ทางศูนย์คดเขาแบ่งให้นะคะ เป็นหญ้า อ่า ของคุณแม่ทางภาคใต้นะคะ ที่ท่านได้ให้คะแนนนะคะ ให้ครอบครัวของเรานะคะ อ่า ได้กินระยะยาวนะคะ อ่า ตอนนี้ก็ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะคะ เอาไปให้ลูกๆนะคะ อ่าล็อตล็อตนี้ตรงที่เราปลูกปลูกก่อนเพื่อนเลยนะคะ อ่า เราปลูกแล้วนะคะ ตัดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปุ๋ยไว้เลยนะคะ เห็นบอกว่าพายุจะมายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะคะ แม่จิ๋มก็จะใส่ปุ๋ยไว้เลยนะคะ ตรงที่เราตัดไปแล้ว อันนี้คือตัดไปแล้วนะคะ ส่วนอันนี้คือที่เรามาปลูกทีหลังนะคะล็อตหลังนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแม่ อ่า ใจดีทางภาคใต้มากๆเลยนะคะ ที่ท่านได้ให้คะแนนนะคะ อ่า เป็นค่าพันหญ้านะคะ ตอนนั้นนะคะให้น้องช้างได้กินระยะยาวนะคะ ขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ ครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะ อ่ะปันปันมาใส่ปุ๋ยเร็ว
ใส่บ่ได้
ทำไมจะใส่บ่ได้
กินมะม่วง
มามาเร็วมาใส่ปุ๋ย
No.
อ่า เราก็จะตัดไปใส่ปุ๋ยไปด้วยนะคะ ตรงที่เราตัดเราก็จะใส่ปุ๋ยไปเลยนะคะ
ให้มันเปิดไป
ต้นอวบๆนะคะกำลังน่ากินเลยนะคะ ถูกใจน้องช้างเราแหละนะคะกรอบนะคะ แล้วพันหญ้าพันนี้น้องช้างค่อนข้างจะชอบนะคะ เนี่ยพันสีม่วงนะคะ ชอบมากเลยนะคะ แล้วลำต้นค่อนข้างจะใหญ่นะคะ บวบๆกำลังน่ากินเลยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณคุณแม่ทางภาคใต้นะคะ ที่ท่านได้ให้คะแนนนะคะ ครอบครัวของ อ่าแม่จิ้มนะคะ ได้มาซื้อจัดหาพันหญ้ามาปลูกนะคะ แล้วเราก็ปลูกนะคะตอนนี้ก็ชื่นใจนะคะ เห็นผลผลิตนะคะ อ่า เห็นผลผลิตของตัวเองนะคะ ของคุณแม่ด้วยนะคะ น้องช้างได้กินระยะยาวนะคะ ระยะยาวเลยนะคะ อ่า ส่วนทางนี้คือเป็นล็อตหลังนะคะล็อตหลัง นี่แปลงของน้องพลอยนะคะ แปลง แปลงน้องพลอยนะคะ เราก็จะจะตัดตรงนี้แล้วเราก็จะไปตัดอีกอีกที่นะคะ ที่เราปลูกอยู่บ้านตาทิศที่ของเราที่อยู่ตรงนั้นนะคะ พอดีเลยนะคะ ปลูกอ่าตัดทางนู้นเสร็จเราก็จะมาตัดทางนี้นะคะ ที่ปลูกปลูกทีหลังนะคะ แต่ว่าต้นยังยังเล็กอยู่นะคะ น่าจะได้ตัดหลังๆนะคะ นะคะ ของน้องพลอยนะคะ แปลงน้องพลอยนะคะ ทางนี้แปลงน้องพลอยสวยมากเลยนะคะ พันหญ้าสวยๆเลยนะคะ ฮะ เออ อ่ะ แผนกค้นก็ค้นแผนกตัดก็ตัดเดี๋ยวแม่จิมจะขออนุญาตใส่ปุ๋ยก่อนนะคะ อ่ะ นายไปพูนๆกระบะแล้วนะคะ ตัดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาไปป้อนให้กับเด็กๆนะคะ ร่องรอยการตัดนะคะก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะคะตรงที่ตัดพื้นที่ที่ตัดแล้วคือเราใส่ปุ๋ยไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดอีกพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่ะ สวยงามมากขอบคุณแม่ขอบคุณคุณแม่ทางภาคใต้อีกครั้งนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ่ะไปค่ะไปค่ะไปค่ะ อ่ะส่งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งไว้แล้วหญ้านะคะเอามาถึงบ้านแล้วนะคะเอามาให้เด็กๆแล้วรถกำลังออกไปแล้วนะคะอันนั้นส่งให้เด็กๆที่ที่บ้านเปลี่ยนสุขนะคะอันนี้เป็นหญ้าของ อาหารนะคะ อันนี้สดๆใหม่ๆเลยนะคะ สดๆใหม่ๆจากสวนนะคะก็ยังมีสับปะรดนะคะยังเหลือนะคะ คุณพ่อจะพาอาบน้ำแต่เช้า <laughs> จะขัดขัดตัวก่อนนะคะขัดผิวให้ก่อนนี่นะคะใบสะเดาเก็บมาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เก็บมาไว้เป็นที่จะขัดให้กับลูกๆโอ้ยน้องพลอยไปทางนู้นนุ่นไปอาบน้ำก่อนลูกไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว ไปนุ่นไปอาบน้ำทางนู้น
น้ำไปแล้ว
อ่ะ
ไม่
โอ้ อ่ะ อาบน้ำก่อนลูกไหนพี่บัวชุดรอ อ่ะพี่บัวอันนี้ ครับหล่อๆสิลูก กินอย่างเดียวเลยนะคะ สายกิน <laughs> นุ่นพี่พลอยนะคะ อายอยอายอยนะคะ อ่ะส่วนน้องเล็กอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อจะขัดสีชวีวันนะคะขัดผิวให้ลูกสาวนะคะ <laughs> นางโถยหนาวเหรอลูก
เนี่ยช่วยซาแยกช่วยซาได้กันเนี่ย
<laughs> ฮะ
เนี่ยแยกช่วยซากันเนี่ย
เอาเหรอ โอ้โห อ่ะ
อุ้ยคือคอย
<laughs>
มามาเอานี่
เด็กเด็กไม่นิ่งนะคะ อาบน้ำก็ขยุกขยิกนะคะ ต้องลงอ่างอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้ได้ได้ไปเล่นอ่างลูก เดี๋ยวเย็นนี้เราได้ไปเล่นอ่างด้วยกัน เดี๋ยวคุณพ่อก็จะขัดนะคะด้วยใบสะเดาให้กับลูกสาวนะคะผิวสวยนะคะผิวดำคลับเลยนะคะ โอ้จากเมนมือแหม จักสาวหายอย่างน้อลูกหล่า
ว่าแต่กบเลยว่าว่า
ถอยถอยก่อนลูกถอยจะกินอย่างเดียวนะคะกินไม่รู้จักอิ่มจริงๆ เอ้ยเนาะ
ไม่กินสับปะรด
กินได้เหรอใบสะเดาเอาเอาเอาใบสะเดามาขัดผิวนั่นน่ะ โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวจะให้กินสับปะรดแล้ว
เออแกเราคิดเรื่องไหน ทำให้พ่อกินเลย
คุณพ่อมาขัดได้นั่นเอามาขัดผิวให้หนูนะลูกไม่ใช่
กินเลยนะแม่ แม่
กินไม่ได้ค่ะมันขม
ให้น้องกินเลย
นู่นน้องไม่กินหนุนโยนไปไว้แล้วน้องไม่กิน
ของอื่นกินแต่ไอ้น้องกิน
โอ้ย โอ้ย
ขัดให้นางงามก่อนนะคะ <laughs> ขัดให้คุณหนูพลอยก่อนนะคะขัดให้คุณหนูพลอย
ว่าดี
เออดูดูนะคะก้าวค่อยขยับทีละก้าวได้แล้วนะคะอ้อย <laughs> โอ้ยจังแมนเนาะ เอ้ย เอามาให้หน่อยเอาเอาอันนั้น เอาเอาเร็วเอาให้น้องหน่อย
เอาอะไร
นั่นไง
อ้อยอ้อยมา
เอาอ้อยให้น้องหน่อย
อ้อยเออ เอามาทางนี้เอาเอาหนึ่งอันพออันเดียวพอ
อันเดียวพอลูกโอ้ยแผนกเสิร์ฟนะเสิร์ฟอันเดียวโอ้ยน้องกินไม่หมดหรอก <laughs> ดูแผนกเสิร์ฟกลัวน้องหิวนะคะ
กินเล่น
โอ้ให้น้องกินเล่น
ให้น้องกิน
ให้น้องกินกลัวน้องหิว
จะได้อยู่จะได้อยู่นิ่งๆ
อ๋อจะได้อยู่นิ่งๆนะคะพลายกับพี่เลี้ยงนะคะพี่เลี้ยง
โอ้ย
อ่ะเดี๋ยวตามไปดูนะคะเด็กๆบ้านเปี่ยมสุขต่อเลยนะคะตามไปเลยค่ะ อ่ะตอนนี้นะคะหญ้าสวยๆกรอบๆนะคะมาส่งถึงมือคุณยายแล้วนะคะมาส่งถึงคุณมือ ถึงมือคุณยายวรรณาคุณแม่บอกเงินแล้วนะคะ หลังจากที่เรา เอาไปส่งให้น้องพลอยกับพี่บัวก่อนนะคะแล้วค่อยมาที่บ้านเปี่ยมสุขนะคะ ตอนนี้ก็ส่งมาถึงมือคุณยายเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ทานแล้วนะคะได้ทานอร่อยอร่อยนะคะเด็กๆของเรา ยากรอบๆสดๆใหม่ๆเลยนะคะ โหคุณแม่กินเก่งจัง อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ ยากรอบๆหวานๆนะคะ อันนี้พวกเรานะคะเพิ่ง มาถึงนะคะก็เลยยังไม่ได้ เก็บกวาดที่หลับที่นอนให้เด็กๆนะคะ ก็เลยดูยังแลดูยังไม่ค่อยสะอาดนะคะ เพราะว่าทุกคนนะคะไปช่วยกันตัดหญ้า กันหมดนะคะ เพิ่งมาถึงบ้านเปี่ยมสุขนะคะ นี่พี่บัวทองคนช่วยนะคะ อ่าเด็กๆของเราได้ทานหมดแล้วนะคะแม่แม่ขาได้ทานเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ส่วนทางนี้พี่คนสวยนะคะพี่ออมทองนะคะ ให้ก่อนนะคะนางก็จะกินหมดก่อนนะคะเดี๋ยวให้อีก อ่ะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องโบพลอยนะคะฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องโบพลอยนะคะ ส่งถึงมือเด็กๆแล้วนะคะหญ้ากรอบๆหญ้าหวานๆหญ้าอร่อยๆหญ้าสดๆใหม่ๆนะคะขอบคุณคุณแม่ใจดีทางภาคใต้นะคะที่อ่าตอนนั้นท่านให้คะแนนนะคะเป็นค่าพันหญ้านะคะแม่จิ๋มก็ไปปลูกนะคะเต็มพื้นที่ของเรานะคะตอนนี้เด็กๆของเราก็ได้เก็บเกี่ยวนะคะได้กินผลผลิตตรงจุดนั้นแล้วต้องกราบขอบคุณท่านอีกครั้งนะคะคุณแม่ใจดีทางภาคใต้นะคะอ่าอยากบอกท่านว่าตอนนี้ผลผลิตที่ท่านให้มานะคะเด็กๆของเราได้กินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขอบพระคุณในน้ำใจนะคะที่ท่านอ่า เล็งเห็นนะคะท่านบอกว่าถ้าจะให้เป็นค่าพันหญ้าน่าจะได้กินระยะยาวนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะขอบคุณจาก อ่าจากใจนะคะ ขอบคุณที่ท่านเอ็นดูเมตตาครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะแล้วก็แม่แม่ อ่าแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เอ็นดูนะคะรักและเมตตานะคะครอบครัวของน้องบัวพลอย Family นะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอพักความน่ารักนะคะของเด็กๆนะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ